อันนี้เป็นรถตู้คอมมูเตอร์เครื่อง สามพัน นะคะ
ครับสามพัน
ก่อนยกมีอาการอะไรบ้างคะคลัตช์ลื่นใช่ไหม
คันลื่น
คลัตช์ลื่นรถไม่มีกำลัง
มันมัน ใช่พอเหยียบแล้วมัน มีกำมีกำลังไปแต่ล้อไม่หมุน
อ๋ออย่างเดียว
มัน ครับอย่างเดียว
แต่ว่าเรื่องเข้าเกียร์อะไรคือปกติดีนะใช่
ปกติครับ
คือเรามาตอนแรกคลัตช์แข็งไหมคะ
คลัตช์ก็คลัตช์เดิมๆมันก็แข็งกว่านี้หน่อยนึงแต่นี่นิ่มมากเลย
อ๋อ อันนี้เปลี่ยนคลัตช์ใหม่ไปนะคะเป็น
ครับ
remap มา boost เท่าไหร่นะคะลูกค้า
วุฒสิบครับสิบปอนด์
boost ประมาณสิบปอนด์ อันนี้ใส่เป็นผ้าผสมทองแดงเกรดพรีเมียมเกรดที่ดีที่สุด
ครับ
ใส่กับหวีชั้นเดียวเสริมแหนบข้างนะคะ
ครับ
เหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าดูทุกเกียร์เลยค่ะ เข้าง่ายทุกเกียร์นะคะ
เข้าง่ายทุกเกียร์
แล้วก็เดี๋ยวขอฟังเสียงหนะคะพี่ เหยียบเหยียบแช่ไว้เลย ปล่อยค่ะพี่ เหยียบค่ะ ปล่อยค่ะพี่ ไม่มีเสียงนะคะ
ไม่มีเสียงครับ
คลัตช์นิ่มเลยนะ
นิ่มกริบเลย
ขออนุญาตลองเอามือกดได้ไหม
ได้ได้ครับ เหมือนรถใหม่เลยครับ
นะคะ ลองกดนะคะเอ๊บ นี่เป็นหวีชั้นเดียวเสริมแหนบลองเดินหน้าถอยหลังดูเลยค่ะพี่
ใช่
ว่าสั่นไหม
นิ่งๆเลยครับ
สั่นนิดนึง โอเคค่ะ
ไม่ไม่ มัน
อ๋อ สั่นไหม
ไม่ไม่สั่นเลย
ไม่สั่นเลย
นิ่งเลย
โอเค
ครับ
มา เออขออนุญาตถามนึง มาจากไหนคะพี่
หาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่เลยใช่ไหม
ครับ
ทำไมถึงเลือกมายกคลัตช์ที่เนี่ย
ก็ รีวิวเขาเยอะครับ ผลงานเขาดี
อ๋อ แล้วราคาเป็นไงบ้างคะ
ราคาถูกครับถูกกว่า
คันนี้จบอยู่เจ็ดพันห้านะคะรวมทุกอย่างแล้ว
เจ็ดพันห้า ครับ
โอเคค่ะพี่ ขอบคุณค่ะ
ครับครับ